อยากถูกหวยรวยทรัพย์กับไม่ซื้อ อยากมีชื่อนักประพันธ์ผัดวันเขียน อยากจะเก่งใยเล่าตัวเจ้าไม่เรียน จวบจนผมเปลี่ยนสีใยเล่าตัวเจ้ายังเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ Sawittha Roth นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูหมากเล็บแมวค่ะพี่น้องจ๋าหมากเล็บแมวเยอรมันค่ะพี่น้องจ๋านะคะแบล็คบลูรี่ค่ะพี่น้อง โอ้มี นะคะก็ มันบ่ได้ไกลค่ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นพี่น้องนี่แม่นหมดเลยค่ะแต่ว่ามันเก็บยากนะคะ อันนี้ก็แม่น แต่ว่ามันเป็นอัน มันบ่ค่อยงามพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาหม่องงามๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็ บรรยากาศนะคะ เพื่อนๆจ๋า อากาศดีดีแดดร้อนกับแดดจ้าๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า อันมื้อนั้นมาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่นี่ล่ะ เจ้าของเพิ่นเนาะเจ้าของรถเพิ่นน่ะเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะเจ้าของสวนเพิ่น อันกิโลละ5 ยูโรเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบอกว่าอัน5 ยูโรต่อกิโลหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้องเพิ่นเว้าหยอกนะคะ ก็เลยบอกว่าโอเคซั่นดอกเราเลยขี่รถไป <laughs> เรารีบยิ้มหัวแล้วเราขี่รถไปพี่น้อง อันยามค่ำยามค่ำแล้วล่ะ อันพี่น้องเห็นบ่ นั่นล่ะจ้า แม่นหมดเลยจ้าคู่น่ะจ้า แบล็คเบอร์รี่นะคะ บ่ได้ไกลค่ะพี่น้องจ้าอยู่ท้ายหมู่บ้านพี่น้องนะคะตรงนี้เขาเจ้าสิเลี้ยงม้าเลี้ยงอิหยังสิล่ะค่ะพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงม้าเลี้ยงหยังนะคะ บ่ได้ไกลเลยค่ะพี่น้องจ๋า ย่างลัดไปหันก็ได้ย่างลัดไปหันก็ได้ ถ้าย่างลัดไปหันจะออกไปทางสุสานพี่น้องทางสุสานทางป่าเห็ดพี่น้อง ย่างไปป่าเห็ดก็บ่ไกลพี่น้อง แต่ว่าอันคุณสาบ่ให้ไปผู้เดียวพี่น้องจ๋า เนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเนาะมันก็ ไว้ใจกันบ่ได้เนาะพี่น้องแม่นบ่แม่นซั่น นะคะ คนน่ะพี่น้องเบิ่งป่าด้วยนะ เบิ่งป่าหมากเล็บแมวพี่น้องคนน่ะยาวอาดลาดไปพี่น้องเป็น100 เมตรพู้นล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย อันอยู่ในห้างเนี่ยเขาขายเด้พี่น้อง เขาขายอัน แพ็คหนึ่งน่ะ แพ็คหนึ่งมีนิดหน่อยอย่างนี้พี่น้อง2 ยูโร3 ยูโรพู้นเด้อ แพ็คน้อยๆนี่พี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องมึงดูล่ะ แม่นหมดค่ะพี่น้องตรงนี้ โอ้ เขาเจ้า พุ้นน่ะพี่น้อง มึงดูล่ะ เต็มอีหลีเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ดำจึกคึกอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ ดำจึกคึกอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ พุ้นน่ะ ดำจึกคึกอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ เห็นไหมคะ เนี่ย เต็มพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คันแม่นอยู่บ้านข่อยนี่เด้อพี่น้อง ข่อยสิเก็บไปนั่งตลาดพี่น้อง เพราะข่อยเป็นแม่ค้าดี ข่อยเป็นแม่ค้าตลาดนัดพร้อมเด้พี่น้อง ชีวิตข่อยก็สู้ซนอยู่เด้พี่น้อง สู้อีหลี ลูกสาวหล้าก็บ่แพ้ แต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่ได้เซาพี่น้อง อยู่ซื่อๆ บ่เป็น คือจั่งอยู่บ้านนี่สิล่ะ อยู่บ้านอยู่ซื่อข่อยอยู่บ่เป็น มันเป็นหยังพี่น้อง อุ่นยาวอลาดจนว่าสุดพี่น้อง สุดต้นไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ยแม่นหมดพี่น้องเอ้ย ตามซ้อนเขานี่ พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูล่ะ ดำจึกคึกอยู่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ดำจึกคึกอยู่จ้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ เต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ คันแม่นอยู่บ้านข่อยนี่ ข่อยเก็บไปนั่งตลาดแล้วพี่น้อง เก็บนั่งไปตลาด ไปนั่งตลาดขายพี่น้อง ขายเป็นจานน่ะ จานละ 10 บาท 20 บาท โอ้ย ข่อยว่าข่อยสิได้เงินหลายอยู่เด้อพี่น้อง ก็ไม่ย่างออกมากายจังซี่แหละพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะพี่น้อง บ่แม่นเล่นๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่คะ คือว่าจักสิเห็นจั่งใดล่ะ ไปไวอุบาทว์คือว่าหั่นบ่จ้า มื้อใดเป็นหยังหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้อง หลายคักหลายแน่ มื้อนี้เป็นหยัง ยาวอาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น ได้เป็นหยัง ดำจึกคึกอยู่เพีย เพีย เห็นบ่พี่น้อง ดำจึกคึกอยู่พุ้นน่ะ คันยังบ่ดำคักมันจะออกรสชาติเปรี้ยว เฮาไปใส่น้ำปลาแดกใส่ละพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดก น้ำตาลใส่ น้ำตาลใส่ แล้วก็ใส่พริกนะ โอ้ย แซ่บตะนายพี่น้องจ๋า นะคะ พาย่างเบิ่งซื่อเด้อพี่น้องเด้อ อันผลไม้รากไม้บ่อึดกินค่ะพี่น้องจ๋า ข้อยก็มื้อนี้ก็จะพามาย่างเบิ่งซื่อๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเช้าพี่น้อง 4 โมงครึ่งอะพี่น้องจ๋า 4 โมงครึ่งนะคะ ก็จะว่าข้อยก็คิดไปคิดมาข้อยก็ไปเฮ็ดงานอันมื้อละ อาทิตย์ละมื้อสองมื้อ อาทิตย์ละสามมื้อ ลางเทื่อข้อยก็คืออยากไปเฮ็ดงานอันใหม่อยู่ค่ะพี่น้องจ๋า คืออยากไปหาเฮ็ดงานตื่มอยู่ จั่งว่าแถวนี้ก็บ่มีร้านนวดร้านนาบบ่เนาะ สิไปหัดนวดหัดหยังซี้นะพี่น้อง ไปหัดนวดคือสิได้เงินดีเนาะ อันนวดก็บ่มีประสบการณ์นวดดอกพี่น้องเอ้ย อันนาบนี่ก็บ่ค่อยปานใดค่ะพี่น้องจ๋า บ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องนะ อันเว้าอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ เบิ่งดูเลยพี่น้อง หมากอิหยังข้อยบ่ฮู้นะ แต่ว่าคือสิกินบ่ได้ดอกเบิ่งทรง กินบ่ได้นี่นะ มันกินได้ก็บ่กิน เพราะว่าของอันพ่อเฮาบ่ฮู้จัก <laughs> นะคะ อันพี่น้องหั่นเห็นบ่ สุดเลยพี่น้อง ยาวอีหลีเด้ ยาวคักยาวแน่พี่น้องจ๋า เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ่ได้ไกลนะคะ บ่ได้ไกลเลย โอ้ย เบิ่งแหน่เป็นหยัง เป็นตาออนซอนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่ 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 คักออนซอน คักออนซอนแน่ เอา เบิ่งสิเก็บให้เบิ่ง เก็บให้เบิ่งเอา โอ้ย ตาออนซอนอีหลีพี่น้องเอ้ย เก็บง่าเดียวก็เต็มมือเลยพี่น้อง เก็บพุ่มเดียวจั่งซี้น่ะ เออ ก็อย่าปักแขนกันแม่นล่ะ เฮ้อ โอ๊ย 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 เนาะ เฮ้อ มาสร้างปักแขนปักขากัน นี่แหละพี่น้อง พู้นน่ะ คักอีหลีมาพี่น้อง คักอีหลี ว้าว สวิถา ทำไมเธอน่ารักจังเลย <laughs> โอเคนะคะทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับเรานะคะ มีความสุขกับเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับนะคะ ไม่รู้จ้ะ ป๊าด ดอกไม้เขาเจ้าคืองาม ดอกอยู่ในบ้านเพิ่นแม่งามๆ พี่น้อง สวยๆ สวยๆ นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ขอให้ทุกคนผ่านกฎเร็วๆ นะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะ มีกำลังใจที่ดี บอกรักตัวเองทุกวันนะคะ รักนะ จุ๊บๆ ไปแล้ว ชูส